เกษียณไปฉันจะต้องเป็นคนแก่ที่สำราญหรือว่าเป็นคนแก่ที่ไม่มีต้องไปพึ่งพาคนอื่นเราก็ต้องเก็บเงินก้อนหนึ่ง
อืม
เพื่อเราใช้หลังเกษียณซึ่งมันมีเครื่องมือหลายอย่างเลยซึ่ง
อืม
ประกันบำนาญก็เป็นเครื่องมือนั้นแล้วประกันบำนาญพอเก็บแล้วเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันได้ในส่วนของลดหย่อนภาษีด้วยและมันได้ในส่วนความคุ้มครองด้วย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุ้มครองชีวิตหรือคุ้มครองกรณีอันนี้ข้อดีอันหนึ่งเนาะถ้าเป็นของบริษัทก็จะมี
อ่า
คุ้มครองทุพพลภาพ
อ่าฮะ
สมมุติกรณีเราทำงานไม่ได้เดี้ยงขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ไม่ตายนะแต่หมอบอกว่าไม่หยุดทำงานไปเลยเพราะว่าคุณทำงานไม่ได้แล้ว
<laughs> เออเป็นภาระคนอื่นอีก
ใช่เป็นภาระคนอื่นไม่มีรายได้เราต้องหาเงินมาจ่ายประกันอีกแต่ประกันก็ปลดล็อกตรงนี้ด้วยการบอกว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้นะครับบริษัทจ่ายให้จนครบสัญญา
อ่า ใช่ อือฮึ
แล้วคุณก็ไปรอรับ ตอน60 55แล้วแต่ซึ่งอันนี้คือดีมากๆเลยพี่ว่ามันเป็นเครื่องกลไกหนึ่งซึ่งทำให้เราหมดกังวลว่าเราจะมีคำถามว่าแล้วถ้าเราทำงานไม่ได้ล่ะทำงานไม่ได้ในกรณีเดี้ยงนะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ใช่ทำงานไม่ได้เลยขี้เกียจนะว่าขี้เกียจทำงานเนี่ยเขาไม่จ่ายให้เราต้องไปหางานทำถ้า
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ